ใจของเรานะผูกพันอยู่กับท่าน ทุกวันทุกคืนตลอดเวลา ไม่ใช่เฉพาะเพียงชาติชาตินี้ แต่เรานะผูกพันกับท่านมาข้ามชาติ หลายชาติ มากมายทีเดียว ในระหว่างที่เราเวียนว่ายแต่เกิดมาเนี่ย บางช่วงของชีวิต ก็ยาวบางช่วงก็สั้น บางช่วงก็พลัด จากท่านไปบ้าง ในยามที่เราประมาทในการดำเนินชีวิต แต่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ตามเรากลับมาใหม่ โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราถูก ตามกลับมา เพราะเป็นเรื่อง ของการตามในละเอียด การจะตามเรากลับมาได้นั้น ท่านก็จะต้องเสียบุญเสียบารมีไปอย่างที่เราไม่รู้เลย และเราก็ไม่เข้าใจด้วย เกี่ยวกับเรื่องการที่ท่านเสียบุญเสียบารมีไปตามเรากลับมา โดยรัก เราห่วงใยผูกพันกันมาอย่างนี้ แต่ว่าเราก็ได้อยู่ ร่วมสร้างบารมีกับท่านมา ในหลายๆลักษณะ กันมาอย่างนี้ แม้กระทั่งปัจจุบันชาตินี้ บางคนก็มาถึงท่านได้เร็วบางคนก็ช้า คำว่าถึงท่านนี้เนี่ย แม้ท่านจะละสังขารไปแล้วก็ตาม การได้ถึงวิชาของท่าน ก็ถือว่าได้เจอ ตัวองค์ท่าน บางชาติเราก็เจอกายเนื้อของท่าน ก็สลับกันไปอย่างนี้ เป็นช่วงๆแปลว่าเราเป็นสายธาตุสายธรรมของท่านมาตลอด จึงได้มาสร้างบารมีกับท่านอีก แม้ว่า เราจะเข้าใจในระดับหนึ่ง หรือบางทีเราก็ไม่เข้าใจลึกซึ้ง แต่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันทำไมเราต้องผูกพันอยู่กับท่าน ต้องมาสร้างบารมีร่วมกับท่าน ก็เพราะว่าได้เคยสร้างกันมา อีกท่านท่านก็ทุ่มบุญทุ่มบุญมีตามเรามา โดยเหตุนี้แหละ เราก็จะต้องตรึกระลึกนึกถึงท่านให้ได้ ตลอดเวลาเลย การระลึกนึกถึงท่านเป็นทางมาแห่งบุญ และการเข้าถึงวิชาธรรมกายของเรา